สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเสกฟู้ดค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำบัวลอยฟักทองดอกไม้มะพร้าวอ่อนค่ะ แป้งเหนียวนุ่มแล้วก็รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ใช้ฟักทองที่นึ่งแล้วนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ บดให้ละเอียดค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป เจ็ดสิบ กรัมนะคะ แป้งมัน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็นวดแป้งให้เข้ากันเลยนะคะ ใช้มือในการนวดค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นวดแป้งจนเนียนเข้ากันได้ดีค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็ทำสองสีนะคะ จะเป็นสีขาวจะใช้เป็นเกสร แล้วก็สีเหลืองนี่คือจะใช้เป็น กลีบดอกไม้ค่ะ เราก็จะทำการนะคะปั้นเป็นรูปกลมๆเลยค่ะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ตามชอบเลยนะ แล้วก็แบ่งๆกลมๆให้เท่าๆกัน หนึ่งอันแล้วก็จะทำทั้งหมดนะคะ หนึ่งดอกเราจะทำทั้งหมด ห้ากลีบค่ะ สีเหลืองห้าอัน แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการประกอบดอกนะคะ เราก็จะ ใช้นะคะ สีขาวเป็นเกสรค่ะ แล้วก็จะแตะลงไปแบบนี้เลย อันนี้คือจะใช้เป็นดอกเล็กดอกใหญ่ตามชอบเลยนะคะ อันนี้นะคะ แอดก็จะทำให้ดูก่อน นี่ จิ๊บจิ๊บ เห็นไหม แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยแป้งนวลนะคะ แล้วก็วางไว้ก่อน ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำนะคะ ขนมของเราค่ะ ลงไปต้มได้เลยค่ะ พอเราต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เอา บัวลอยของเรานะคะ ลงไปต้มได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะต้มนะคะ ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ เราก็จะต้มจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ ถ้าแป้งสุกนะคะ ก็จะลอยน้ำขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ พอบัวลอยของเรานะคะลอยน้ำขึ้นมาแล้วก็ต้มต่อให้แป้งนะคะ มีความนุ่มค่ะประมาณสักห้านาทีนะคะ พอเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตักบัวลอยนะคะขึ้นมาค่ะ แล้วก็พักในน้ำ เราใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะคะ เป็นน้ำเปล่าค่ะ ก็จะได้ดอกไม้แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิเราก็จะใช้นะคะ เป็นกะทิค่ะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็ทำการนะคะ เปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ต้มนะคะ กะทิให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมนะคะ ใครชอบหวานกว่านี้ก็ ปรับเพิ่มได้นะคะ ใครมีใบเตยก็นำใบเตยมาใส่ได้เลยค่ะ เพิ่มความหอมให้กับตัวขนมของเรานะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ก็ต้มกะทิให้เดือดเลยค่ะ พอน้ำกะทิเดือดแล้วนะคะ เราก็ลองชิมดูค่ะ เราก็นะคะ จะชิมรส รสตามชอบเลยค่ะ ถ้ารสชาติได้แล้วเราก็จะใส่ เป็นมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ อันนี้ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักบัวลอยใส่ถ้วยไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำกะทิค่ะ มาราดได้เลย ปริมาณตามชอบเลยนะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปด้วย นี่เลย ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บัวลอยฟักทองดอกไม้มะพร้าวอ่อนค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มแล้วก็รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ